เอาผ่อนใกล้ๆมอไซค์หน่อยสิ นี่ครับ3,000สด100,000ผ่อน3,000ครับฟอร์ดเฟียต้าตัวท็อปด้วยไปเรื่อยๆครับผมไม่รีบวันนี้
กางเกงจะหลุดอ่ะ
กางเกงจะหลุด
เกงพี่
เอาซะงั้นต้องถบขึ้นให้ด้วยเอามาหนึ่งสองสาม โอเคครับผมรถมีตั้งแต่หลักหมื่นขึ้นไปจนถึงหลักล้านนะครับผมอยากได้แบบไหนทักเข้ามาบอกเลยวันนี้วันหยุดเนาะไม่รู้จะดูอะไรวะเลื่อนมาดูไลฟ์สดแล้วกันเนาะอย่างน้อยแชร์ก็ได้10,000นะ
ดาว50,000กว่าผ่อนไม่เกิน5,000
เพียบ
เพลงอะไรครับพี่เพลงรัก
เพลงรัก
เอ้ยรถอะไรครับพี่เพลงรัก
เพียบเลยครับพี่อยากได้รุ่นไหนบอกกันมากันเนาะแทบจะซื้อสดเลยนะ50,000สำหรับผมเนาะสด100,000ผ่อน3,000ยังรออยู่นะยังรอมารับนะครับผมสด100,000ผ่อน3,000ครับฟอร์ดเฟียต้าตัวท็อปด้วยตัว 1.5 S นะครับผมล้อแม็กทุกอย่างมีครบหมดแล้วครับผมสเกิร์ตสปอยเลอร์มีให้จบมีให้ครบนะตัวนี้ตัวท็อปนะออกใหม่700,000พี่วันนี้เหลือ100,000ผ่อนแค่3,000กว่าบาทเท่านั้นนะครับผมอยากได้แบบนี้เอาผ่อนใกล้ๆมอไซค์หน่อยสินี่ครับ3,000 3,000นี่คือรวมทุกอย่างหมดแล้วนะไม่มีบวกเพิ่มเลยง่ายๆง่ายๆจบนะแบบนี้เลยกระบะครับผมสวยๆเลยก่อนอยู่ประมาณ 8-9 พันมั้งแบบนี้นะครับแต่ว่าเป็น Isuzu D-Max ครับ Isuzu D-Max ปี 2023 เลขไมล์10,000แบบนี้เลยนะครับใช่เลยครับ
พี่
สวัสดีครับ
พี่ว่าเออ
สวัสดีจ้าอ้าวสเกิร์ตสปอยเลอร์ทุกอย่างจัดหนักจัดเต็มให้ครบเหมือนเดิมนะครับผมนี่ให้ดูก่อนยางหนาๆยางใหม่ๆนะครับเหนียวๆเลยเนี่ยเกาะพื้นถนนนะครับแม็กใหม่ยางใหม่ ตั้ง
อันนี้ขอบเท่าไหร่เนี่ย
ขอบชีสแฮ่ไม่ใช่ ขอบ18นะครับผมโอ้โห อยากได้รุ่นไหนขอแค่บอกกันเข้ามาจัดทรงให้หมดแล้วนะครับผมง่ายๆอ่ะเดี๋ยวไปให้ดูภายในกันหน่อยดีกว่าเอาง่ายๆเลยเหมือนรถใหม่ทุกประการนะครับผมซีลยังไม่ลอกถุงไม่แกะครับผมซีลไม่ลอกถุงไม่แกะรถสภาพป้ายแดงเลยเอาง่ายๆผมแต่งให้หมดแล้วป้ายแดงนะ liner เขายังไม่แถมให้นะพี่บางคันเนาะถ้าแบบว่าไปขอส่วนลดเขาเยอะเนี่ยเขาไม่แถมให้เลยนะผมพูดจริงๆอันนี้ให้แม็กให้สเกิร์ตรอบคันทุกอย่างจบประกันป.1 ประกันศูนย์ศูนย์ดูแลยังไงเรารับประกันอย่างนั้นเช่นเดียวกันทุกอย่างนะครับ นี่นะ10 บาทรับรถไม่มีจ่ายเพิ่มไม่ใช้คนค้ำไม่เอาเงินดาวน์แล้วก็เอกสารบัตรประชาชนครึ่งใบ
สุด
ตัดมาเลยนะยอกไม่ใช่นะครับผมเอาง่ายๆบัตรประชาชนใบเดียวอนุมัติรอรับรถในวันได้เลยสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับใครเข้ามาแล้วนะแชร์ไปนะครับผมไม่เสียเปล่าครับเอาไป 10,000 ได้จริงนะพี่นะพาคนมาซื้อพาคนในครอบครัวมาซื้อเอาไปอยู่แล้ว10,000วีคอสสีขาวเอาเห็นเหรอตาดีด้วยเหลือ
คอ
700,000 กว่าบาทครับลูกค้าตัวนี้เป็นตัวปี 2021 ตัว 4x4 4 wheel drive ใช่ปะเนาะ
วีคอร์ดเหรอ
อันนี้เป็น V-Cross ครับผมเอาเปิดไม่ได้อีกล็อกอีกแหมเหลือ
ล็อก
800,000 กว่าบาท 800,000 พี่มาได้เลยลืมไปถ้าตัวธรรมดาเนี่ย 700,000 แต่ถ้าตัวท็อปเลยท็อปจริงๆที่แปลว่าท็อป V-Cross 4x4 ครับเครื่อง400เครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้กระจังหน้าใหม่ก่อนเปลี่ยน minor change นะครับ 800,000 ครับออกใหม่1.2 ล้าน
ฟอร์ด4ประตูครับมีไหมครับ
ฟอร์ด10 ประตูโอ้ยสบาย มีเพียบเลยฟอร์ดเนี่ยเอาหน้าไหนล่ะเยอะเดี๋ยวเดินไปเดี๋ยวก็เจอ 500,000 กว่าบาทเงินสดจัดไฟแนนซ์ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นเป๊ะแต่ได้ Rocco ขับและเป็น4ประตูด้วย
อายุงานประมาณกี่เดือนครับถึงออกรถได้มีแบงค์10
ถ้ามีเครดิตเดือนหนึ่งออกรถได้ต้องมีเครดิตดีนะครับผมออกรถได้เลยเดือนหนึ่งแต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีเครดิตต้อง1ปีอ่ะคุยตรงๆนะไม่ใช่ออกได้ทุกกรณีออกได้ไม่ใช่อันนั้นโดนหลอกแล้วพี่อ่ะ Rocco 500,000 กว่าบาทครับผมนะใครสนใจแชร์นะครับผมใครที่บ้านอยากได้ Rocco ใครมีเพื่อนมีพี่น้องไม่ซื้อไม่เป็นไรแชร์ให้กันก็ยังดีนะครับผมเอาไป10,000คนซื้อได้ในราคา 500,000 Rocco ครับผมออกใหม่ตอนนี้1.3 ล้านแล้วนะผมไปดูป้ายแดงมาโอ้โหรถมีแต่แพงไปหน้าพี่เราเป็นอีกทางเลือกครับไม่ต้องห่วงดูแลเหมือนศูนย์ศูนย์ดูแลไงเรารับประกันอย่างนั้นโชว์รถกระบะก่อนแล้วกัน X Series ออกใหม่7เกือบ 800,000 นะครับผมออกใหม่ป้ายแดงตัวนี้ของผมปี 22.23 ครับเลขไมล์หลักหมื่นโอ้ยสุดยอดนะ เลขไมล์หลักหมื่นเหลือ 500,000 รถปี 22.23 เลขไมล์หมื่นโลหมื่นกว่าโลเนี่ยแหละประมาณนี้เนาะผ่อนอยู่ประมาณหลักพัน10 บาทรับรถและไม่ต้องค้ำไม่ต้องดาวสนใจไหมสนใจมาได้เลยนะให้ดูซะก่อนยังกับป้ายแดงไฟตาใสกริ๊ก
พี่คะมีค่าดำเนินการค่าโอนไหมคะถ้าออกสด
ไม่มีให้หมดอะมาได้เลยมาได้เลย
สวยด้วย เดี๋ยวให้ใจเซลล์ด้วยอ่ะ
นะ มาเลยครับผมมาได้เลยครับทำการไม่เอาครับแต่ว่าก็ต้องตามงบนะมา300,000ผ่อน 6,000 ได้ไหม300,000 กว่าบาทนะนี่ตัวนี้นี่ 6,000 X Series โอ้โหสุดยอดนะ
สุด
สุดยอดนะนี่ลูกค้าเพียบเลยนะนี่ให้ดูก่อนให้ดูบรรยากาศนะอันนี้ก็รถไม่ต่างอะไรป้ายแดงเลยเลขไมล์หลักหมื่นเนี่ย
นี่
รถปี 23นะครับต้องบอกงี้ก่อนเลยประกันศูนย์เหลือเต็มทุกอย่างเหลือครบเลยเนี่ยยอดนะ ง่ายๆเลยติดป้ายแดงนี่เหมือนออกใหม่เลยนะอันนี้ก็คุ้มครับ 5-6,000 ครับชิวๆอันนี้อะไรนี่ออติส 200,000 200,000 ง่ายๆ10 บาทรับรถผ่อน 4,000 จบง่ายๆมามีใครสนใจไหมเอ่ยเก๋งนะครับผมอันนี้เก๋งเข้าใหม่หมดเลยสีเทาเอ้ยอันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรเนี่ย Platinum Cross นะครับผมโอ้โหสุดยอดรถปี 24 ไม่หมื่นโลอันนี้ก็รถปีเดียวใช้หมื่นโลจบเหมือนกันครับศูนย์ขายอยู่ตัวเดียวกันกับผมเลยแต่ของเราไม่ต้องดาวเราใช้10 บาทบัตรประชาชนไปเดียวกลับบ้านไปเลยเขาไม่มีสเกิร์ตให้เหมือนผมแน่นอนผมมีให้แต่งให้ครบหมดแล้วประกันศูนย์มีเหมือนกันเป็นอีกทางเลือกไม่ต้องรอของครับพี่สีนี้สีพิเศษเพิ่มเงินอีก10,000โอเคไหมอยากดูรุ่นไหนแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับผมเอาง่ายๆขออย่าติดเครดิตผมหารถให้ได้แน่นอน 100% หารถให้ได้แน่นอนแบบ 100% เลย